อ่ะสวัสดีครับ เนาะวันนี้ก็ พา หากินข้าวแล้วนะครับ กินส้มตำนะครับ กินกับตำหอยแล้ว ก็เดี๋ยวมากินส้มกาแฟกินครับเนาะ เช้าๆวันนี้นะครับส้มกาแฟกินกาแฟก็ เป็นกาแฟเม็ดนี่ครับ อ่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดมานะครับ อ่านี่สร้างมานะครับ แล้วก็เอา เอามาบดนะครับ ครับเอาบดแล้วแล้วก็เดี๋ยว เตรียมน้ำนะครับ กาก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นกาต้มน้ำ กาต้มน้ำแรงดันครับ นี่ครับก็ตวงน้ำก่อน อืม เอา อ่าเอาตวงน้ำเซอร์เนี่ย ตวงน้ำเซอร์แล้วก็เซอร์กาครับ เซอร์กาเขาก็เอาตัวโกยนะโกยมันมาโกยที่รอง กากกาแฟนะครับเซอร์ เลือกนะครับ อันนี้ก็ ชงกินนะครับ เป็นกาแฟสด กาแฟเป็นเม็ดๆเลย อ่าเนาะ เอาเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้ครับ กดให้มันเรียบๆ แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วเราก็จุด เดี๋ยวจุดไฟ อันนี้เราใส่แก๊สเด้อ ใส่แก๊ส ก็สักประมาณ สามสี่ นาทีครับ มันก็จะดันขึ้นมา น้ำก็จะดันขึ้นมาครับ ครับ ช่วงนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็เลย มีเวลานะครับ มาส่ง ถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งนะครับ ว่า เออส่งกาแฟสด กาแฟสด เขาส่งแบบเลยกาแฟสดที่เป็นเม็ดๆนะเพิ่นว่าอืม ก็เลยมาส่งเพื่อเบิ่งอีกรอบนึง แต่คลิปที่แล้วก็เอ็ดไปรอบนึงแล้วครับ แต่มื้อ มื้อนี้มันได้โอกาสนะครับเช้าๆก็เลย มาถ่ายวิธีการ ชงกาแฟสดแบบทำบ้านๆนะครับ แบบ คือเราไม่ได้ เครื่องแบบทันสมัยคือเขานะครับ อันนี้ครับก็เป็นเครื่องแบบเป็นหม้อต้มแบบธรรมดาเนาะ อืม นะครับ นี่ก็เดิน ตุลาเนาะเข้าตุลาเลยจะเข้าหนาวละ เนาะอากาศก็เริ่มเย็นๆเนาะ กำลังเย็นๆอยู่ กำลังจะเข้าเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้ก็ เริ่มเตรียมเกี่ยวข้าวเดี๋ยวละ เตรียมเตรียมลงหน้าแล้วเนาะเตรียมลงข้าว อ่าตอนนี้กำลังดันขึ้นนะครับน้ำกาแฟพอมันได้ มันต้มมันฮ้อนแล้วก็มันจะได้แรงดันดันขึ้นมานะครับมันจะอัดน้ำขึ้นมา ผ่านกาแฟครับผ่านตัวที่กาแฟที่เฮาตักเสือกล้วยครับ มันละผ่านขึ้นมาเป็น อ่าขึ้นมานะครับเป็นน้ำขึ้นมาผ่านกาแฟขึ้นมามันมันก็จะเป็นน้ำที่เข้มข้นนะครับ อ่า อ่า เราก็ปิดฝาไว้แล้วก็ปิดแก๊สครับ เราก็ทิ้งไว้สักพักนึงอืม ทิ้งไว้สักพักนึงเราก็ แล้วก็ เดี๋ยวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟดำครับมีที่ชงกาแฟที่เป็นเสื้อนมเสื้อเผลอได้เป็นกาแฟดำนะครับอาจเสริมตาลน้อยนึง เพราะว่ารส รสชาติกาแฟมันอาจจะขมๆเฟื่อนๆน้อยๆนึงครับ เนาะเหมาะสำหรับคนที่ บางคนก็ไม่ต้องเสริมน้ำตาลนะครับเหมาะที่เราแบบ กินแบบเพื่อสุขภาพนะครับ เนาะ อันนี้ก็ได้เวลาละเดี๋ยวเราก็ เนี่ยเทเสื้อแก้วเนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือช็อตหนึ่งครับหนึ่งช็อต นี่ครับเป็นกาแฟดำกินกะ อืม อ๋อเข้มข้นครับ เนาะ ถ่ายคลิปกับแบบผู้เดียวเอสนะครับเอสผู้เดียวครับนี่ล่ะ ใช้มือถือถ่ายครับเขาก็ เอสผู้เดียว อืม อืมนี่แหละครับก็เลย คนเฮาก็ เห็นเห็นหมู่เห็นโพกเอสเนาะเฮาก็เรียกเอสอย่าลองเบิ่งนะครับมันเฮาเอสแล้วมันเป็นเลยมันจะ มันได้คนติดตามอยู่บ่ <laughs> เนาะ ไอ้เลิกอะ ฝากได้ฝากสอง Somyong เนาะสี่แสนเนี่ย นะครับ ฝาก Somyong พากินครับ เนาะฝากสองสอง Somyong พากินแน่นะครับ เนาะ ไอ้เลิกอะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับกดกระดิ่งนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเนาะอันนี้ฝากไว้เนี่ยครับไอ้เลิกอะ คลิปต่อไปก็ เดี๋ยว ก็กินเธอเบิ้งไหมนะครับก็ อย่างว่าเรื่องละอืมอาหารก็เอสเป็น บางทีก็ซ้ำเดียวแน่นะครับบางทีก็ คิดเพื่ออ้อเฮาก็เอ็ดตามที่เฮาคิดออกแบบแนวกินเฮาเอ็ดกินนั่นแหละครับเพราะว่าเฮาเอ็ดกินแบบบ้านๆแม่นเฮาไม่ได้เอ็ดไป ไปซื้อเพื่อมาไม่ได้ซื้อ เขาเอ็ดให้เรียบร้อยแล้วมาซื้อมากินให้เบิ่งอันนี้เอ็ดให้เฮาเอ็ดให้เบิ่งนะครับเอ็ดให้เบิ่งแล้วก็ คือเราเอ็ดเองเอ็ดเองแล้วก็ เอ่อเอ็ดเองนะครับแล้วก็มากินให้เบิ่งนะครับเหมือนกับกาแฟเนี่ยครับเฮาก็ชงเองนะครับแล้วก็มาชงชงกินนะครับช่วงนี้ก็ลมก็เริ่มมาแล้วลมหนาว อืมครับ เนาะ เลิกอะฝากหน่อยเด้อนะครับมัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวครับ ลาด้วยกัน กินกาแฟนะครับบ๊ายบายครับ